สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
หนุ่มฮอตไม่ขอรับตำแหน่งสามีแห่งชาติเป็นของภรรยาก็เหนื่อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งคนที่สาวๆทั้งประเทศยกให้เป็นสามีแห่งชาติสำหรับฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์สามีของฮาน่าทัศนาวลัยก่อนหน้านี้หนุ่มฮิวโก้ได้เคยเปิดใจไว้ว่าไม่ขอรับตำแหน่งสามีแห่งชาติขอเป็นสามีของฮาน่าคนเดียวยิ่งได้ยินกันแบบนี้สาวๆยิ่งกรี๊ดเข้าไปใหญ่ล่าสุดหนุ่มฮิวโก้เป็นแขกรับเชิญออกรายการคุยแซบโชว์ถามถึงความรู้สึกที่ได้รับฉายาสามีแห่งชาติโดยหนุ่มฮิวโก้ได้บอกว่าไม่อยากรับเลยครับฟังดูแล้วมันเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้เพราะต้องเป็นสามีแห่งทั้งชาติมีผู้หญิงประมาณ 30-35 ล้านคนนะครับผมว่าไม่ไหวนะครับแค่สามีแห่งฮาน่าก็เหนื่อยพอแล้วครับแต่คนเราเป็นมาตรฐานและการประพฤติแบบผมก็ไม่ได้แปลกประหลาดผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งผู้ชายก็เป็นแบบผมอีกครึ่งก็เป็นอีกแบบมันไม่ได้เป็นคุณธรรมอะไรแต่แค่ผมสะดวกแบบนี้ถามว่ากดดันไหมกับตำแหน่งนี้เจ้าตัวกล่าวว่าไม่ได้กดดันอะไรเพราะผมไม่ได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่แรกเลยไม่กดดัน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
ขอบคุณครับ